เปลี่ยนตัวคุณเองให้เป็นคนที่น่าดึงดูดมากกว่านี้ค่ะ นี่ก็เป็นช่อง Eyechowy เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเกิดใครชอบ Healthy Mindset ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์หน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆเนาะ โอเค เริ่มกันเลย คุณเป็นคนหนึ่งปะคะที่ไม่ได้สมหวังในความรัก หรือรู้สึกว่าเดทใครไปก็นกอะแบบ แป๊บหนึ่งฉันนกอีกแล้วอะไรเงี้ย เพราะอะไร หรือแบบคุยกันมาดี แต่เขาไม่จริงจังสักทีในความสัมพันธ์นะคะ วันนี้ก็คือเดี๋ยวจะพูดรวมๆก่อนนะว่าถ้าแบบไม่ได้จำกัดเป็นแบบแบ่งเพศไม่ได้พูดในมุมมองผู้หญิงอะไรเงี้ย อืม ก็อันดับแรกนะคะ อาจจะเป็นเหตุผลเนาะที่ทำให้คุณเนี่ยอยากดูคลิปนี้แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเพราะเราไม่น่าดึงดูดหรออะไรเงี้ย เพราะเวลาทุกครั้งที่เรานกอะค่ะ มันก็จะทำให้เราเหมือนเสียเซลฟ์ถูกปะ มันแบบเฮ้ยฉันแบบไม่ดีตรงไหนอะไรอย่างงี้ เออ ซึ่งจริงๆแล้วแบบมันไม่ใช่นะคะ แต่ลองเช็คดูนะคะว่า เอ่อ วิธีเนี้ยมันอาจจะช่วยคุณทำให้คุณเนี่ยน่าดึงดูดมากขึ้น แล้วก็มี energy ที่ดีขึ้นนะคะ อาจจะทำให้คุณลดโอกาสนกน้อยลงก็ได้นะคะ ลองดู ปกติอะเวลาถ้าเกิดคุณโพสต์อะไรลงโซเชียลมีเดียเนี่ย คุณจะต้องเหมือนรอแบบให้ใครมา validate คุณไหม เช่น คุณโพสต์แล้วคุณก็แบบตั้งหน้าตั้งตารอว่ารูปเนี้ยมันจะมีคนมาคอมเมนต์แบบโอ๊ยไฟลุกแซบหรือว่าเฮ้ยแกดูหล่ออะไรอย่างงี้หรือเปล่า หรือแบบเฮ้ยโพสต์ไปรูปนี้จะมีคนกดไลค์เยอะไหมอะไรเงี้ย ซึ่ง เอาจริงนะคะ คนที่น่าดึงดูดก็คือจะไม่ได้ รู้สึกต้องการสิ่งเหล่านั้นเลย เพราะว่าเขาเป็นคนที่มั่นใจตัวเองจริงๆนะคะ มั่นใจแบบแข็งแกร่งเลย ก็คือบางคนก็โพสต์แบบแค่เฮ้ยหน้าเบลออะไรเงี้ย คุณก็กดไลค์เยอะอยู่แล้ว เพราะ เพราะทำไม เพราะคนแบบนี้เขาไม่ได้แคร์ไงคะว่าใครจะแบบมาให้ความสนใจเขาหรือเปล่า คือเพราะเขาแบบมีความมั่นใจมากใช่ไหม เพราะฉะนั้นคนแบบนี้เนี่ยจะเป็นคนที่น่าดึงดูดมาก คุณลองสังเกตดีๆนะคะ ก็ถ้าเกิดคุณมีอาการนี้อยู่นะคะ แก้ง่ายมากเลยค่ะ เอ่อ คาถาการตายของอาร์ตคือปล่อยวางค่ะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง เพราะคนที่น่าดึงดูดเนี่ยเขาจะปล่อยวางและเป็นตัวของตัวเองในทุกๆสถานการณ์ เขารู้สึกแบบ ปลอดภัยได้ด้วยตัวเขาเองอะค่ะ เขาไม่ต้องการให้ใครมาพิสูจว่าเขาหล่อนะ เขาสวยนะ แบบหรือต้องการให้ใครมาชมอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นทริคข้อแรกนะคะ ถ้าเกิดวันนี้คุณสามารถลดตรงนั้นได้ว่าคุณก็จะเพิ่มความน่าดึงดูดเข้าไปแล้วนะคะ อย่างที่สองก็คือ คุณเนี่ย เอ่อ อาจจะกำลังไล่เขาไปโดยไม่รู้ตัวนะคะ ก็คือจากการคาดหวังกับฝ่ายตรงข้ามเร็วเกินไปค่ะ แล้วก็ ให้มากกว่าที่เขาให้เราเร็วเกินไป บางคนเนี่ยอาจจะอยู่ใน stage ที่คุยกันอยู่เนาะ แล้วก็แบบไม่ได้ยังไม่ได้ commit จริงจังอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพิมพ์ไปเยอะมากอะไรเงี้ย เหมือนจะเข้าข่ายแบบเริ่มไล่ล่าวิ่งตามเขาแล้วนะคะ จุดนี้เป็นจุดสำคัญและอันตรายนะคะ คือเราเนี่ย ต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้เนาะ คือคนที่น่าดึงดูดเนี่ยคือคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เนาะ คือจะรู้ตัวค่ะว่าเรายังไม่ได้เป็นอะไรกัน ทำไมเราจะต้องแบบไปตามไปจิกไปคลั่งไคล้เขาขนาดนั้นน่ะ เขากลัวนึกออกไหมคะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องลองดูนะคะว่า เราเนี่ยทำพฤติกรรมที่ไปไล่ล่าเขาอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้แก้ง่ายมาก มันเหมือนกัน มันเหมือนข้อแรกเลยค่ะ ก็คือคุณต้องปล่อยวาง แล้วก็ดึงพลังงาน ดึงความรู้สึกตัวมาอยู่ที่ตัวเองนะคะ สติ สติ ก็คือเขาให้มาเท่าไหร่เนี่ย ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะ แนะนำให้คุณให้กลับไปเท่านั้นก่อน ไม่ได้หมายถึงคุณต้องไม่จริงใจนะคะ หมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นความพยายามที่เขาจะโทรหา หรือว่าส่งข้อความหา หาคุณเนาะ คุณควรให้ระดับเดียวกับเขาก่อน เพราะถ้าเกิดคุณให้มากไปอ่ะ ตามธรรมชาติสัญชาตญาณเขาก็จะคิดว่าคุณมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ทำไมคุณถึงให้อะไรใครง่ายๆฟรีๆแบบนี้โดยที่แบบเขาไม่ต้องพยายามอะไร เขาจะรู้สึกว่าคุณมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า <laughs> นึกออกใช่ไหม อืม ก็นั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าไปให้เขามากเกินกว่าที่ ที่ที่เขาจะให้เราเนาะ จริงเนี่ยมันก็เริ่มจากการฝึก มันเป็นการรักตัวเองเนาะ แล้วก็ดึง energy ความมั่นใจกลับมาที่ตัวเองทั้งนั้นเลย ข้อสามนะคะ จงโฟกัสชีวิตตัวเองไว้ตลอดจนเป็นนิสัยค่ะ คือคนเราที่มีเวลาว่างที่จะไปไล่ตามคนอื่นได้ หรือว่ามาภาวะพะวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกี่ยวกับอีกบุคคลหนึ่งอ่ะ แสดงว่าชีวิตคุณอาจจะยังยุ่งไม่พอนะคะ <laughs> แต่อาไม่ได้บอกให้ทุกคนต้องไปบ้างานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าลองยุ่งกับการที่เราจะรักตัวเอง การที่จะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นเนาะ คือคนที่น่าดึงดูดเนี่ยเขาก็จะมีไลฟ์สไตล์แบบนี้อยู่แล้วแหละ เขาก็จะดึงดูดให้คนเนี่ยมาสนใจเขาเอง เพราะคนก็รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเธอดูแบบโฟกัสตัวเองจังเลยอะ เธอดูแบบรักตัวเองแล้วก็เอาตัวเองมาก่อนใครอะ ซึ่งคนแบบนี้มันคือคนที่น่าอยู่ด้วยไงคะ นึกออกใช่ไหม เออ เพราะว่าเราก็จะรู้สึกแบบ เออ คนอย่างเงี้ยน่าไปต่อ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ต้องมาแบบรับความกดดันในวันถ้าเกิดเขายุ่งแล้วคุณจะอยู่ได้ไหม หรือว่าต้องตัวติดกันเป็นตังเมตลอดหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งการโฟกัสของตัวเองเนี่ยข้อดีมันมีหลายข้อมากนะคะ หนึ่งครั้งพอคุณทำได้แล้วจนติดเป็นนิสัยอ่ะ มันจะไม่มี เอ่อ มันจะไม่มีอะไรมาหยุดคุณได้เลยจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์หรือเรื่องอะไรต่างๆก็ตามอ่ะ คุณจะคัดเลือกคนในชีวิตได้ดีขึ้น คุณ คุณจะแบบไม่กังวลแล้วอะค่ะว่าไปเดทเนี่ย แล้วเขาจะชอบฉันไหม แต่คุณเวลาไปเดทอะ คุณจะคิดว่าฉันจะชอบเขาไหมอย่างงี้อะค่ะ <laughs> นึกออกใช่ไหมคะ เราไม่ต้องแบบไปเป็นหน้าที่เออไปเดทแล้วแบบทำตัวแบบ อืม เขาจะชอบเราไหม มันจะไม่มีอย่างนั้นแล้วค่ะ มันก็คือเป็นแบบเกมแฟร์ๆ ถ้าเกิดไป ก็จะคิด อืม เราชอบคนนี้ไหม แทนมากกว่าที่เขาจะชอบเราอะไรเงี้ย อืมแล้วก็พอถ้าเกิดเราโฟกัสตัวเองมากๆอะ เราก็จะไม่จินตนาการไปก่อนเนาะ เช่นแบบ เอ่อ เพื่อนนายบางคน คืออาเข้าใจเนาะ ตอนสมัยเด็กอาก็เป็นค่ะ ว่าแบบเริ่มคุยนิดนึงก็จะเริ่มแบบ เฮ้ย วาดฝันกับเขาเลย แต่จริงๆแล้วแบบสาวหยุดก่อน เราไม่รู้เนาะ ยังไม่ใช่แฟนกัน เขาอาจจะคุยกับคนอื่นก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าคาดหวังมากเกินไป จนกว่า action ของเขาเนี่ยมันจะชัดเจนจริงๆนะคะ ถ้าเกิด action เขาชัดเจนแล้วเนี่ย เราก็โอเคพร้อมจะเปิดใจได้ไปต่อนะคะ เพราะว่าทุกเพศเป็นเพศที่น่ารักนะคะ คีย์หลักนะคะ ก็จงมั่นใจในตัวเอง โฟกัสในตัวเอง แล้วก็ปล่อยวางนะคะ เท่านี้นะคะ อายว่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของความน่าดึงดูดได้เนาะ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะช่วยให้ทุกคนเป็นคนที่น่าดึงดูดขึ้นไหม แต่ว่ายังไงก็ถ้าเกิดทำแล้วได้ผลก็ลองมาบอกกันหน่อยนะคะ สำหรับใครนะคะ คลิปต่อไปอยากให้พูดเรื่องอะไรนะคะ ทริค หรือว่าจิตวิทยาการพัฒนาตัวเองแบบไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะจ๊ะ บ๊ายบุย